นี่คือหัวฉีดชำระแบบพกพาที่สามารถจบปัญหาเวลาเราจะเข้าห้องน้ำสาธารณะไม่มีน้ำล้างไม่มีทิชชู่ให้เราได้ ในชุดเขาก็จะมีขวดมาให้แบบนี้ แต่เราก็สามารถใช้ได้กับขวดพลาสติกทั่วไปที่เราสามารถหาได้ง่าย ๆ รุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบชาร์จไฟสามารถชาร์จไฟได้ตรงพอร์ต Type C ตรงนี้ ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยคุ้นชินกับการใช้กระดาษชำระเช็ดก้นหลังจากที่เราถ่ายหนักเสร็จแล้ว หัวฉีดชำระอันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆ และห้องน้ำสาธารณะเดี๋ยวนี้เขาก็จะไม่มีน้ำให้ มีให้อย่างมากก็แค่ทิชชู่ วิธีการใช้งานนะครับก็แค่สวมหัวฉีดชำระเข้ากับขวดน้ำแบบนี้ คว่ำลงและก็กดปุ่ม แค่นี้เราก็สามารถใช้งานได้แล้ว ความแรงเลือกได้สองระดับ เลือกได้ตามใจชอบเลย เวลาใช้งานเสร็จ เราก็แค่เปิดไล่น้ำของเก่าออก สะบัดสะบัดเล็กน้อย ปิดเครื่อง แค่นี้ก็สามารถเก็บใส่กระเป๋าได้แล้ว ขนาดเล็กกระทัดรัด อันแค่นี้เมื่อเทียบกับขวดน้ำ เวลาใช้เป็นนานๆนะครับ หัวฉีดอาจจะตัน เราก็สามารถเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลย เพราะว่าเขามีสแปร์มาให้ถึงสามชิ้นแบบนี้ และก็จะมีที่เปลี่ยนมาให้ สามารถกดแล้วก็หมุนเข้าหมุนออกเปลี่ยนตัวใหม่ได้ง่ายๆถือว่าเป็นไอเทมที่ตอบโจทย์และควรมีติดตัวไว้เลยนะครับ ใครจะตามเดี๋ยวจะแปะพิกัดร้านไว้ให้มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ